เอามาห้องมาได้ โอ้ยคนกรุงเทพพูดนะครับ นี่ครับเดี๋ยว คนที่พาเบิ่งกันนะครับเนาะมาเบิ่งวิธีห่อบาตรนะครับเนาะ ห่อบาตร ให้นาคก่อนบวชนะครับเด้อเลยครับว่ามีหยังแน่นะครับนี่ครับนี่
มันบ่พอคือบ่มาใส่เด่น
เอาพอมีหยังแน่พอ
โอ้นี่เหล็กกล้าหินศิลาแล้วยังมากนี่แหละเนี่ย
อ๋อนี่เด้อครับเด้ออันนี้เพิ่นใส่ในบาตรนะครับเนาะเอา
อัฐบริขาร
อัฐบริขารเพิ่นอัฐบริขารนี่มีใบ
ใบคูณใบย่อ
ใบคูณใบย่อ
ใบผู้
ครับ
อันนี้ไปนั่นพ่อ
ใบผู้ใบหยังอีกครับ
ย่อ
ใบคูณใบย่อใบผู้นะครับเนาะ
ใบโพได้ใบอยู่นี่มี
ใบโพนี่ไงใบโพ
เอามาเขียนนี่ใบโพ
พอถืออยู่มันใบโพ
ใบย่อ
ใบยอใบคูณใบยอนะครับเด้อนี่ครับนี่
ใบคูณ
วิธีห่อบาตรนะครับเนาะวิธีห่อบาตรนี่ครับ นี่หมากซีข้ามยาซีกอกใบคูณใบย่อใบโพนะครับเนาะแล้วก็อาถาบริขารอยู่นี่นะครับเนาะแล้วก็เครื่องรางของขลังนะครับได้อยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะเบิ่งวิธีห่อปฏิห่อจังไดนะครับเนาะผ้าขาวเนี่ยผ้าใช้ผ้าขาวประมาณ1 เมตรนะครับเด้อผ้าขาว ผ้าห่อบาตรเนี่ยใส่ประมาณ1 เมตรที่ถามมานะครับนะผมบอกนะครับเด้อ จะใช้ประมาณ1 เมตรผ้าขาวเนี่ย ผ้าขาวห่อเห็นไหมครับเสียห่อบาตรนะครับเอาค่อยเบิ่งเข้าไปเป็นจังไดนะครับเนาะนี่ท่านถามมาหลายเลยครับว่าจะเห็นห่อบาตรไหมพันวาเนาะ นะครับเด้อนี่ครับพอดีเลยครับนี่ เอานี่ยุ่งกันครับ มีแต่รุ่นนี่นะครับห่อรุ่นจังรุ่นนั้นซ้ำทั้งห่อบ่เป็นนะครับในห่อบาตรนะครับแล้วมาทั้งบ้านผมนะครับที่ห่อแบบใดนะครับเนาะ หมากซีค่ำยาซีกอกนะครับเนาะนี่ครับนี่ กำลังนะครับได้กำลังสีห่อกำลังสีเริ่มนะครับ อ้าวอู้ใส่หลายใส่หลายใส่หลาย มีของขลังมีเป็นพาเป็นอย่างไหมครับมันใส่ลงไปนี่เห็นไหมครับ เป็นว่ามันสีขังนะครับมันเขาในโบสถ์แล้วนะครับเนาะ เอาเบิ้งว่าจะเป็นจังไดนะครับเนาะ โอ้เห็นว่าเดี๋ยวโอ้ยพวนพันผู้พันหมากไอ้พวนว่า นี่บวชหลานนะครับนะบวชหลานนะครับครับ อาเชื่อ โอ้เต็มจอเลยโอ้โห นะครับนะขั้นตอนนี่นะครับเด้อนี่ จะเป็นแล้วจะเป็นแล้ว ก็ยี กันนี้มีไอ้ ได้เฮาเนี่ยครับฝ่ายเฮาเนี่ยไหมครับ ฝ่ายเฮาเนี่ยบ่เป็นดอกแต่มีแต่พวกกัน พอเพิ่นพากันเฮ็ดนะครับเนาะ รุ่นพ่อรุ่นหยังมันพากันเฮ็ดสิบ่มีแล้วครับต่อไปข้างหน้านี่เพิ่น ให้มันเหมือนรุ่นนี้แล้วก็คือ
ซื้อมาจากบ้านได้ตลาดเลย
แต่บ่มีขายเด้ เราต้องมาห่อเองในตลาดบ่สิบ่มีขายเด้
ต่อไปก็เด็ด
หลายคนซอยกันนะครับเนาะพี่น้องหลายพี่น้องหลายครับ พี่น้องหลายอ้าวสุหนาสุตานะครับนี่
เพราะว่าขันหางมันก็ถึงกัน
ที่เหลือเท่าพ่อไหวนะครับ พ่อไหวเถียนพ่อไหวสร้างก็มูนะ ถ้าพ่อปองแห้งแล้วเลยพ่อปองอะนะ
พอแล้วพอแล้ว
อ้าวขึ้นแล้วนะครับเนาะเนี่ยขึ้นรูปทรงนะครับนี่ครับ ขึ้นรูปทรงผ้าขาว1 เม็ดนะครับเด้อผ้าขาวที่ใช้ห่อบาตรจะ1 เม็ด ท่านถามมาว่าใส่ผ้าขาวหลายปันไดนี่ครับผมตอบมานะครับเด้อผ้าขาวที่ใส่นั่นคือ1 เม็ดนะครับเนาะผ้าขาวเดี๋ยวมาห่อบาตรไหมครับ ห่อบาตรหน้าก่อนเข้าบวชนะครับ
มันห่อยากมันคือบาดดำเนาะ มันยาวมันยาว
หัวเห็ดที่ห่อเราเฮ็ดหัวเฮ็ดหางนะครับนี่กำลังขึ้นรูปทรงนะครับเด้อนี่ครับ
เขาไว้เรื่อง
จะเฮ็ดเป็นตาไหมครับเป็นตาขึ้นมาสิใส่เก้าตาก็ได้เจ็ดตาก็ได้นะครับเนาะ เฮ็ดเป็นตาข่ายขึ้นมาเนี่ยครับกำลังครับ
บัดนี้มาจากเฮานี่มัน
นี่ พี่น้องมาหลายครับแบบไหมครับไง บอลหอดมืองานเลยครับเลยจี๊ดโอ้ยเป็นไงครับ นี่ก็มาซอยมึงแม่มันโอ้ยพี่น้องนี่มาหลายครับแบบไหมครับพุ่นน่ะ เอ้ยพี่น้องหลายครับไหมครับมาซอยกันนะครับอยู่ให้อยู่หน้าเลยครับ บวชหลานนะครับเด้อนี่ครับนี่ เอามาเบิ่งอันนี้ก่อนมาเบิ่งอันนี้ ใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้วเห็นบ่นี่ครับนี่ หลายคนนะครับเนาะหลายคนหลายคน
หามือที่ไปความ
ห่อบาตรห่อบาตร ห่อบาตรให้นาคไหมครับก่อนเข้าบวชนะครับเด้อข้างในหัวหลอนบ่ครับว่ามีหยังแน่นะครับเนาะ อัฐบริขาร อะไรครับ ไม่เอาใกล้แล้วครับนี่ จะที่เฮ็ดเหลือหัวเหลือหางนะครับอันนี้ ไอ้ที่เป็นตานะครับแล้วจะมีให้เขาเฮ็ดเก้าก็ได้เฮ็ดทำเก้าทำเจ็ดก็ได้นะครับเด้อตรงตานี่ครับนี่ ที่เป็นตานี่ไหมครับขันขึ้นมานี่ครับ นี่ เป็นเก้าก็ได้เจ็ดก็ได้นะครับเด้อทำขึ้นมา แต่ว่าคือเพิ่นบ่เฮ็ดนะครับเพิ่นบ่เฮ็ดจังซี่นะครับเพิ่นสิห่อเอาเลยไหมครับเอาได้เนี่ยพันเอาเลย เอาได้อันดึงขึ้นมาม้วนใส่กันเลยไหมครับเลี้ยวคือเก่าเพิ่นมา แล้วทั้งบ้านผมเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อประทายไหมครับ อำเภอประทายนะครับจะทำแบบนี้จังหวัดนครราชสีมานะครับเด้อนี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะนี่กำลังเฮ็ดขึ้นหางครับอันนี้ขึ้นหางขึ้นหัวครับ
ขอนแก่นเขาพักไว้
อื่นทั้งอื่นที่เฮ็ดบ่คือกันไหมครับทั้งอื่นบางทีมันก็พันเอาเลยเราเฮ็ดเป็นตาแบบนี้นะครับเนาะนี่ แต่บ้านผมที่เฮ็ดแบบนี้เราก็เหลือนี่ครับรุ่นที่เฮ็ดเป็นนะครับเนาะ อ้าวไก่ความจริงแล้วนะครับเด้อไก่ความจริงแล้วนะครับเดี๋ยว เป็นรูปเป็นทรงขึ้นมาแล้วครับเนี่ย นี่ครับ นี่นะครับนะอันหลานไส้ครับหลานไส้ โอ้ยยังไม่เต็ม นี่ไงหลานชายนะครับแล้วนายเกียรติพงศ์นะครับเนาะจาดนอกนะครับเนาะ หลาน ผู้ที่บวชไหมครับหลานไส้ครับหลานไส้ อ้าวนี่ครับใกล้แล้วครับเด้อบัดนี้ใกล้ความจริงแล้วนะครับนี่ เป็นหัวเป็นหางแล้วนะครับเนาะ อันนี้เขาเป็นหัวนาคนี่หัวนาคนะครับเนาะอันนี้ตั้งนี่หางนาค นี่เป็นหางนาคนะครับเนาะนี่ครับเด้อเอาวิธีห่อบาตรเนาะห่อบาตรนาคนะครับเนาะก่อนเข้าบวชนะครับจะทำลักษณะนี้นะครับเด้อแถวบ้านผมที่ลักษณะนี้ไหมครับ นี่จะมีไอ้ เห็นเป็นตาขึ้นมาสิล่ะครับ ลักษณะ อันนี้กองเชียร์ดอกนี่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยพี่น้อง โฮมกันดีฮะคักไหมครับ เอา เดี๋ยวมือแห่แล้วสิเดี๋ยวสิโชว์อีกมือแห่เอามือนี่เบิ้งกันหัวหน้าไปก่อน เอาปูยกนิ้วเลยปู เอา นี่ไหมครับซอยกันนี่ก็สิเลี้ยวนะครับข้างในก็จะมีอัฐบริขารนะครับได้อยู่ข้างในนะครับก่อนห่อจะเป็น อัฐบริขารเนาะมีใบผู้ ใบคูนใบโพใบย่อ ใบโพใบคูณใบยอนะครับได้อย่างละ9ใบนะครับเนาะเราก็มีอัฐบริขาร ของที่ใส่นะครับของที่ใส่เป็นพวกของเล็กน้อยนะครับเนาะเป็นเข็มเป็นหยังที่ใส่ในหั่นนะในบาตรนะครับเข้าไป หาเบิ่งยากเด้ครับนี่หาเบิ่งยากเด้ครับนี่ เครื่องอัฐบริขารอยู่ข้างในแล้วเป็นเครื่องรางของขลังนะครับด้วยใส่ในนี้นะครับเนาะเสร็จแล้วแล้วมั้งครับ เป็นแล้วว่าเสร็จนี่ครับแล้วแล้ว เอาพอหันหน้างามๆนะครับ
เดี๋ยว
อ๋อยังเหรอตัดเศษได้กันครับบัดนี้ เอาแล้วแล้วครับบัดนี้แล้วแล้วนี่ครับมันบ่ เอายกใส่หัวครับยกใส่หัวบัดนี้แล้วแล้วครับ นี่นะครับเด้อนี่ครับนี่เป็นรูปเป็นทรงเอา นี่นะครับนี่สุดยอดของไอ้ที่เฮาบุญบวชไหมครับ ไอ้ยกไอ้ใส่หัวเนี่ยครับนี่เห็นบ่ครับเอา หลวงปู่เฒ่าผู้หญิงมันพากันยกใส่หัวให้แล้วนะครับให้แล้วกันยกใส่หัวไหมครับ มันมาได้บุญหลายแท้นะครับเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ สุดยอดนะครับเด้อสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ กำลังพากันยกกันใส่หัวแต่หลังจากที่แล้วแล้วนะครับเนาะจะเป็นลักษณะนี้นะครับเด้อ นี่ครับลักษณะผู้เฒ่าผู้แก่อยู่นำกันหลายๆคนนะครับเนาะซอยกันเนาะคันบ่มีบ่แล้วเด้ครับคันบ่มี เพิ่นมาซอยนี่สิบ่แฮรุ่นใหม่เขาสิบ่เฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะครับต้องมีผู้เฒ่าผู้หยังเพิ่นมาซอยนะครับเนาะมาซอยเฮ็ดซอยหยังนะครับ เอาใจนะครับเด้อ เอา สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม ยูทูบหนองบัวนาค Channel เลยครับเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำเลยครับเด้อ เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม